โอเคครับสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับ Saen Fishing ครับ ก็วันนี้ผมก็มาตกปลาหมายเขาเต่านะทุกคนก็หมายเดิมนะหมายเดิม ก็วันนี้มาสองคนนะมากับน้อง ก็วันนี้เรามา5 คันนะฮะ ที่จริงผมก็มากันตั้งแต่ตี 4เลยนะแต่ว่าได้ปลา ตะเพียนมาสองตัวสามตัวแล้วมั้ง มาใกล้มาใกล้ อย่าหลุดด้วย วะ โอ้
เหมือนกัน
ตัก ตอนนี้ยี่สก โอ้ใคร
ยี่สก ยี่สกใหญ่
ยี่สกใหญ่ เฮ้ยปลาตะเพียน
อะ
ตะเพียน
ยี่สก เอ้ยตะเพียน
ใหญ่
ตะเพียนใหญ่
โดนแล้ว มีซ้ายอยู่มีซ้ายอยู่ มีซ้ายมีซ้ายเฮ้ยแล้วปลาอะไรอ่ะ ยี่สก
นวลจันทร์
เป็นไปได้ แล้วปลานิลวะ
ปลานิลมันไม่ดึงแรงแบบ
เฮ้ยตัวใหญ่แรงอยู่ มาทางนี้มาทางนี้ มาทางซ้าย
ปุ่มอย่างเนี้ย
ปลาฝูงเข้าข้างหน้าเต็มเลย
ไหนอะ
เนี่ย หรือปลาตะเพียนวะ
ไหนบอกว่าปลาโขงไม่เห็นสักตัว
เดี๋ยว
ตะเพียน
ตะเพียนไอ้บ้าเลย โอเคไม่เป็นไรใจเย็น เออ โอเค ยังดียังได้ปลาตะเพียน ใส่สวยอยู่ สวย
หลุดแล้ว
สุดจ้ะเปิดแล้ว
หลุดแล้ว
<laughs> เบ็ดเล็ก แล้วเป็นอย่างเงี้ย
ทำไมดึงแบบ
อ่อนดิคัน สุดยอด มีอาการมีอาการ มีอาการมีอาการ เอ๊ะตะเพียนเนี่ยอย่าหลุดนะเว้ย อย่าหลุดนะเว้ย เฮ้ย มันย้อนเหรอ หรือหลุดวะ เออ ไม่หลุดดิ อะไรอะ ปลานิลเหรอ หรือปลาตะปลาอะไรมาเนี่ยหรือแต่ครึ่งตัว ตะเพียน
โดน
โดนชะโดกัดมาโอ้ เจริญนะงานนี้ <laughs> เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นโอ้โหแรงดีเหลือเกิน โอ้ย โอเค
เรียบร้อย
โอ้ยสุดยอด โอ้โหสุดยอดปลานิล สงสัยเพิ่งโดนมานะ
ไม่ใช่อะเดี๋ยวมันยังไม่ตายเลย
ดูเลือดกระอาบเพิ่งโดนมาเนี่ย โอ้โห
ตะกี้
ฮะ
เขาดูกันอยู่
อ๋อ โหดชิบหายปลาชะโด ตอนเช้าตอนนี้ก็เวลา7 โมงกว่าทุกคน เริ่มเงียบแล้วเนาะ นี่เงียบมา ประมาณเกือบ ชั่วโมงแล้วนะปลาไม่กินเลยไม่แตะ ถ้ามันจะกินก็น่าจะตัวใหญ่แหละผมว่าเนาะถ้าปลาเล็กไม่ควรนะ ต้องมาดูกันนะฮะ อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว อยู่แล้ว ซ็อกเกอร์บอกว่า คุณไม่ใช่มั้ง <laughs> ขออย่างเดียวอย่าไปซ็อกเกอร์แล้วกันนะจ๊ะ เหมือนใช่อ่ะนิ่งๆ <laughs> มานิ่งๆ ไม่สู้ด้วย แน่นอนว่ะ น่าจะใช่อ่ะซ็อกเกอร์
ตัวใหญ่ไหม
ฮะ
ตัวใหญ่ไหม
หนักอยู่หนักอยู่
ตรงนั้นเท่ดีอ่ะตรงนั้นไม่ต้องมีคนรบกวนอ่ะ เวลาเขาเดินวิ่งอะไรแบบเนี้ยนะ
วันหลังลองไปดูไหม ถ้ามีโอกาสวันหลังอ่ะ เฮ้ย ปลาเลยวะ
ตัวใหญ่นะนั่นน่ะไม่ใช่ซักเกอร์แล้ว
ซ็อกเกอร์ดิสภาพแบบเนี้ย
ไม่อ่ะซักเกอร์มันไม่วิ่งสู้
เพี้ยนละ มองไม่เห็นตาไม่ค่อยดีเฮ้ยมันติดท้องมาแล้ว
เกี่ยวห่าง
เอาดิ เฮ้ย ไม่ต้องอ่ะ
ไม่ใช่ตะเพียน
โอ้ไม่ต้องทักเสียของ <laughs> ที่ส่งน้อย
ขวางก็เลยดูเหมือนตัวใหญ่
นั่งเงียบมาต้องนาน ไม่เป็นไรปลาเค็ม มาไม่ต้องปิดเราหลุดเบอร์หนึ่งเอง
นี่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่เลยเป็นซ็อกเกอร์วะ
ยังสู้
มันจะยี่สก ไปทางนี้อีก ไม่เท่าไหร่ ใช้ประมาณ ครึ่งโลได้มั้ง มันปลาอะไร ปลาตะเพียนเลย
ไม่ใช่ยังไม่เห็นเนี่ย ยังไม่เห็น
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
นั่นน่ะโอ้โห
ปลาอะไรอ่ะ
ยังไม่เห็น
ใจเย็น มองไม่เห็นด้วยไอ้บ้า เอ้ย แป๊บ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  ไม่ยอมเว้ยมันไม่ยอม เบ็ดเล็กด้วยไอ้บ้า อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาปลาตะเพียน
เนาะ
แป๊บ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  แป๊บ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 ให้มันเล่นก่อน ไม่ยอมอ่ะ เบ็ดเล็กด้วย เดี๋ยว ใจเย็นทิศ ไม่กล้างัดขึ้นมากูหลุดปาก เดี๋ยว
ก็ให้มันขึ้นหน่อยหนึ่งดิ
เดี๋ยวใจเย็น อ๋อยี่สกนี่ว่า
ไม่ใช่ มันสู้ขนาดนั้น
โอเคโหรอดตัวหนึ่งเลยค่ะยี่สก
ใช้เท่ากันไหม
เออใหญ่กว่านี่ใหญ่กว่า ใหญ่กว่า
เท่ากัน
เท่ากันเหรอ
ตัวนั้นยิ่งใหญ่กว่าอีก
อะไร
จริงลองดู
โอ้
เท่ากันไหม
โห ตัวเท่ากันน่าจะฟูงเดียวกัน เนี่ยทุกคน น่าจะไซส์โลได้มั้ง
น่ะ ตัวเท่ากัน
สวยพี่สวย เนี่ยแต้มมัน เท่ากัน มันจะปลานิล
ตรงนี้มันเคยสู้ดีอยู่เคยมาซื้อมัน
น่าจะปลานิลเนี่ย
เคยได้ยี่สกไหมแถวนี้
นะ
เคยได้ยี่สกไอ้ เพียน
ตัวพีก็ได้ตัวปิโลอ่ะ
ไอ้โลกว่าโอ้โหเพียนตัว3 โลกว่า
นี่ไม่เคยเห็น
เหมือนเพียนเลยมันมาต้นน้ำ
ไอเพียน
เพียน
ไอ้บ้าเออ ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นโอ้หลุดเลย
โอ้หลุดไปแล้ว
อ้าวก็ต้องเข้าไปไม่ถึงนี้ แต่เนี่ยเพียนเยอะ
อะไรวะ กระโดดใส่แม่งเลย <laughs> จะได้ปลานิลน่ะ ไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่ปลานิลอ่ะ เฮ้ย
ตัวใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่ไม่ต้องตักแล้ว
แต่ต้องตัก เบ็ดมันเล็กอ่ะ
ปลาอะไร
ตะเพียน
ไม่หลุดอีกนะ
อ้าว ไอ้แม่ย้อย <laughs> ใส่ โอ้เดี๋ยว
มันหลุดไปแล้ว
สวยพี่สวย โยนภาพไหม ภาพ อยู่ครับเพื่อน อยู่ครับเพื่อนอยู่ครับ กระโดดกระโดดกระโดดดิ กระโดดดิ กระโดดโชว์ดิ ไม่กระโดดหรอ เอ้า เบาไปอยู่เลย ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ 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 ไม่ยี่สกกับปลาตะเพียนอะ
ยี่สก วิ่งแบบไหน
ยี่สกเออยี่สก
ยี่สก ไม่เห็นตัวมันเลย
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ไม่ยอมไหม แป๊บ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  เฮ้ยเกินไปมึงก็เกินไป
ตัวใหญ่หน่อย แต่เท่ากันโอ้ยได้เยอะ
มา มันติดเงี้ยงเอา <laughs> เอาสิตักนี่โอ้โหอะไรวะ
ตักไม่ได้อ่ะ
เออ <laughs> สุดยอด เร็ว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  ว้าว อยู่ไหม เอามาเดี๋ยวปลดปลาดีก่อน ปั่นเลยปั่นเลยมันต้องพูด แม่งเฮ้ย ได้เลือดเลยกู
ทำไมอ่ะ
มาสะบัด
ตะขอบมันเหรอ
สวยพี่สวย ใหญ่ไหม
ยี่โซยี่โซ
นี่ส่งเหรอ เดี๋ยว แป๊บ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 
ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่
ขึ้นมา
เท่าไหร่
เท่ากันหมดรุ่นๆกัน สุดยอด
จะมาถึงละ จะมาถึงละ
<laughs> จะมาถึงอ่ะ อ๋อ นี่แหละ
ตะเพียนมั้ง
ปลาบึกเหรอ
โอ้ยโอ้ย
เอ้ยเริ่มหนักเหรอ
สู้สู้
เอาสวิงไหม ถ้าจะเป็นปลานิลน่ะ
โดนจะโดนนะ
ปลานิลแม่งหายหมดเลยดูดิ
ตะเพียนตะเพียน
ตะเพียนละเฮ้ยนินเนี่ย
มานี่นะ
ปลานิลเฮ้ย ปลานิลปลานิลปลานิลค่อยค่อยค่อย ค่อยค่อยใจเย็นปลานิลปลานิล โอ้โหมาจนได้ปลานิล มองไม่เห็นเว้ยเอามานี่ จบไปมา เอ้ยมาทางนี้ทางนี้เอ้ยปลานิลนะครับ ปลดเอง โอ้ย
ตัวก็สวยอยู่
อยู่ ออกเสียโห มีไซส์มีไซส์มีไซส์ ส่งศักดิ์ศรีหน่อยเว้ย ไม่ใช่ว่ากินคันเล็กแล้วหลุดกินแล้วขาด ลงเจอแบบนี้คันใหญ่ ใส่โลขึ้นอ่ะ แต่แมวซ็อกเกอร์นะ <laughs> โอ้ยวันนั้นก็ออกอย่างนี้แหละขึ้นมาซ็อกเกอร์ ก็เหมือนปลานิลเลยวะเฮ้ย ขาวๆนะ ใช่หรอ ทำไมอ่ะ
ตัวเล็ก
ติด โอ้ อะไรอ่ะ ไอ้บักขามเอ้ย โอ้
เสีย
<laughs>
อารมณ์
โอ้ยลอกดังจนหูน่ากลัว อะไรอ่ะ ดูมันทำดิ โอ้
ขนาดนั้นจ้ะ
ย้อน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  ย้อนครับย้อน ค้อมค้อมค้อมพี่ด้วย ปะวะใช่ เฮ้ย ค้อมป่ะ ค้อม เอาแล้วฮะมากันเป็นยวงครับพี่น้อง <laughs> ปั่นเข้ามาดิมันหลุด อะไรวะ ปั่นค่อยค่อยปั่นค่อยปั่นอย่าปั่นไปอย่าปั่นให้ตึง ปั่นตึงนี่เดี๋ยวจะหลุดเอา อยากเห็นหน้าตาเป็นยังไงปลาเนี่ย เฮ้ยขาวๆว่ะ ปลานินว่ะ เฮ้ยปลานินมาว่ะ ใช่ป่าวะ
ตะเพียนเปล่า
ปลานิน
ปานี
เดี๋ยว อย่าพึ่ง ตัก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  เดี๋ยว โอ้ยเบาๆสิ เอาจากกระแทกอย่างเงี้ยมันก็ตื่นเต้นนะดิ โอ้ไม่ต้องกลัว
หลุดไปแล้ว
มันติดทั้งหัวทั้งท้าย สวย ในที่สุดหาจนเจอ <laughs> ในที่สุดหาจนเจอปลานิลตัวแรกของวันนี้ ว้าว สุดยอด
ปลาอยู่นี่กินแล้ว
นะ นี่ปลานิลครับปลานิล ไซส์สวยๆครับ ในที่สุดก็มาแล้วปลานิล วันนี้ก็มีผลงานเยอะอยู่นะวันนี้ อยู่แล้วครับ <laughs> มีซ้ายอยู่มีซ้ายอยู่ แต่ไม่รู้ปลาอะไรเราค่อยปั่นมาดีกว่าวะเดี๋ยวหลุด
โอ้ยมันไม่ปล่อย
นะ
ตะกี้ยังไม่รู้
ไม่ได้จะว่ามันส่วน เฮ้ย โอ้ย เบาอีกแล้วเหรอ น่าจะยี่สกอะสภาพเนี้ย วันนี้ เจอเดอฟงยี่สกครับพี่น้อง ดูสิ นั่นน่ะยี่สกอีกแล้ว ตักนะ พอมันติดแค่นิดเดียวเอง
ที่ศพ
ยี่สก ใจเย็นใจเย็นมันจะไม่ยอม ปากฉีดง่ายมากเนี่ย เฮ้ย ใจเย็นเพื่อน โอเค เอ้ย เดี๋ยวนะ
ออกข้างนอกอย่างเดียว
อยากรู้ว่ามันติดตรงไหน ติดปากไหม
ติดปากติดหลังด้วย
มาสิครับมาสิครับติดหลังด้วยสิมาสิครับ เออ มันก็เกินแรงเยอะจริงๆเลย <laughs> โอ้ เกิน โอ้ โดนชะโดล่อมา อันนี้ตัวนี้โลกว่าว่ะ เกือบ2 โลตัวเนี้ย
เดี๋ยวไป
โอ้ หลุด บ้าเอ้ย ปากมันหลุดนี่มั้ง
โลก็โหดเกินตัวใหญ่ขนาดนี้ไล่กัด
โอเคทุกคน นี่ยี่สกไซส์โลกว่า สุดยอดครับ ไป เล่นไหมเล่นอ่ะเล่นเล่น
เอาดิ
เล่นดิ เล่นดิอ่ะมาดิ
ไม่เอาแล้ว
มา
ไม่ตัวนั้นกินอยู่
เล่น นี่มันออกได้อ่ะเนี่ย
ตัวใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่เท่าไหร่ <coughs> ปลายี่สกมั้งสภาพแล้วอะ ปลาอะไรวะปลานิลเหรอ ปลายี่สกเล็ก ปลาโท <laughs> โอ้เด็กๆย้อน หนักไหม
หนักตัวใหญ่
มันต้องปิดหนักมันต้องปิดหนักมันต้องปิดเยอะให้มันออกได้อะ ปั่นแล้วออกได้อะ มันจะเอาที่ตักมาให้ <coughs> ยี่สกว่ะ ดูให้ปั่นนะ
ไม่รู้อ่ะตัวใหญ่อ่ะ นั่น
ไปค่อยปั่นค่อยปั่น เบ็ดเล็กค่อยปั่น ให้มันออกได้แล้วก็ปั่นเข้ามาได้อะ ลอยขึ้นด้วยแล้วจะปัดปลานิลอ่ะ
ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่ปลานิลเหรอ ไม่ใช่ปลานิลก็ยี่ไอ้นี่ดิ ซ็อกเกอร์ดิมันหมุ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 น
สีขาวอยู่
อะไรเหรอ ใช่หมุนอยู่เฮ้ยปลาอะไรวะ เฮ้ยปลาอะไรวะ
นวล
มัน ยี่สกเหรอ
ยี่สก
อีกแล้วเหรอ
ตัวใหญ่นะ
โอ้ติดข้างมาด้วย
ข้างโอ้ปลาขาวมั้ง
<laughs> ยกมาได้เสียของ
สองสามตัวอย่าง
หาเอ้ย อีสก ค่อยปั่นค่อยปั่นค่อยปั่นอย่ากระชาก กระชากดูมันหลุดปาก อีสกแหละ เข้าไปใกล้ที่
วิ่งมาแล้ว
ไป สวย ปลานิลไม่เจอเจอแต่ยี่สก เย็ดเป็ด
พ่อไม่กระหามันอ่ะ
คล้องมาเล็กมา ยี่สก เปล่าวะ ใจเย็นใจเย็น เฮ้ย ยี่สกอะ มา
โอ้ อะไรวะ
หลุดง่ายยี่สกอะ เรียบร้อยฟาว อยู่ โอ้ยยี่สกอยู่ไหม ย้อนมาอีก เฮ้ยหลุดปะวะ อ๋อไม่หลุดไม่หลุด น่าจะไซส์รุ่นๆน่ะ
ลาก
ไปเลยวะ
นี่ศพ
โอ้โหชะโดงาบอีกแล้วอีเวน
เนี่ยโดนงาบอีกแล้ว
โอ้ยชะโดแม่งโหดเกิน คือมันกัดดิ
เพิ่งโดนกัดตอนที่มานี่แหละ
นี่แหละ โอเคทุกคน สายสวยนะ สุดยอด ว้าว โอเคทุกคนตอนนี้ก็เที่ยงเกือบเที่ยงนะ เกือบเที่ยงแล้ว 11:30 เดี๋ยวขออนุญาตเข้าบ้านกันนะฮะตอนนี้ ร้อน เริ่มร้อนแล้วหมดเวลา แต่วันนี้ก็ปลาก็กินอยู่นะกินดีอยู่ แต่มันกินแต่พวกปลายี่สกกับปลาตะเพียนปลานิลไม่ค่อยเข้า โอ้ เกือบ20 โลแล้วเนี่ย โอ้สุดยอด นี่ฮะผลงานวันนี้ ได้อยู่โคตรเยอะ ตัวงาม ปลานิลได้มาตัวเดียว <laughs> โอ้สุดยอด สุดยอดสุดยอดสุดยอดโอ้